ทุกคนครับบานาน่ากล้วยทอดคลับฮะทุกคนนี่มีทั้ง Facebook เบอร์โทรอยู่ตรงถนนอันซีนเชียงใหม่ไทยแลนด์ฮะเดินมาจะมีถนนที่แบบขับชิดขวาอยู่ตรงถนนเชียงเอ่อช้างม้อยตัดใหม่ไม่ไกลจากตลาดวโรรสหรือตลาดต้นลำไยกาดหลวงแห่งนี้เรามาตรงนี้ทำไมรู้ไหม จะมาขึ้นรถไปลำพูนทุกคนจะไปละปูนนะฮะไปสักการะพระธาตุหริภุญชัยเป็นพระธาตุประจำคนที่เกิดปีจออะไรประมาณนี้แล้วก็พระนางเจ้าจามเทวีศักดิ์สิทธิ์มากนี่เห็นไหมสะพานข้ามไปวัดเกตการามวัดประจำคนเกิดวันอาทิตย์ก็จะเนี่ยหารถสีน้ำเงินเห็นไหม เชียงใหม่ลำพูน ก็จะขับไปเส้นเชียงใหม่ลำพูนเลยฮะประมาณสามสิบกิโลทุกคนจ๋าก็ไม่ไกลจากบานาน่าคลับไข่มุกชาชามุกกล้วยทอดฮะนี่คือตลาดวโรรสทุกคน นะฮะอันนี้จะเป็นสะพานลอยอุ้ยรถมีสีนี้ด้วยเหรอนี่เชียงใหม่ร่มหลวงร่มหลวงอยู่ที่ไหนทุกคนร่มหลวงเราไม่เคยรถสีแบบสวยมากสีเขียวแบบนี้หายากมากเนี่ยข้ามไปวัดเกตการามเห็นเจดีย์ยัง นี่เห็นไหมฮะข้างหน้าเนี่ยก็จะมีสะพานตรงนี้นักธุรกิจชาวอินเดียเขาสร้างให้เมียเขาชื่อสะพานอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่เราชอบสะพานนครพิงค์นะเพราะข้ามไปมอพายัพตรงตรงนั้นก็จะมีลูกชิ้นยืนกินอร่อยมากแต่กล้วยทอดนะฮะนั่งกินหน้าร้านได้นี่ค่ะบานาน่ากล้วยทอดคลับมีทั้งชานงชานมชาเผือกภูเขาลาวานี่เราไปเชียงใหม่ลำพูน เห็นไหมเดี๋ยวจะผ่านสะพานนวรัตน์ นะฮะน้ำเยอะมากดูสิแม่น้ำปิง คุณลุง คุณลุงครับ
อ๋อกี่รอมันลงกันอยู่
ออกกี่โมงนะ
อ๋อเดี๋ยวยัง
เนี่ย
สองนาทีนะออกแล้วนะ
จะออกแล้วเหรอลุงกี่กิโลไปถึงลำพูนหริภุญชัยพระธาตุอ่ะ
มันมันมันอ๋อในโรงแรมวัดกันมันประมาณเก้ากิโลอ่ะ
ยี่สิบกว่ากิโลเนาะอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปด้วยฮะนี่ฮะแม่น้ำปิงแล้วก็ข้างหน้าที่เป็นสะพาน นครพิงค์ทุกคนเห็นไหมจะมีคิวรถแดงโดงอันนี้ไปไหนสีแดงเขาจะไปดอยสุเทพต้องสีแดงฮะ นะฮะนี่คือ ตลาดวโรรสนี่คือเชียงใหม่ลำพูนมีคนมองเราด้วยแหละ จะมองไปทำไมฉันก็เขินเป็นเหมือนกันนะฉันถ่ายของฉัน นะฮะอืมดูน้ำเยอะมากจะท่วมไหมเนี่ย แม่น้ำปิงเห็นไหมสะพานนี้ไงที่บอกว่าไปวัดเกตการามบางคนเดินอ้อมโลกไปทางสะพานนวรัตน์ใช่ไหมมาวโรรสตรงนี้แวะร้านบานาน่ากล้วยทอดคลับแล้วก็มาตรงนี้ก็ข้ามไปวัดเกตการามได้สบายมากๆเลย ไปเขารอแล้วทุกคนดูสิน่าทานกล้วยทอดอยู่ในนี้แล้วก็นี่เป็นชานมไข่มุกแล้วก็ชาเผือกเราเก็บเอาไว้ก่อนทุกคนชานี่ฮะชาอู่หลงด้วยนะอืมชาจีนชั้นเลิศ ย้ำอีกทีหนึ่งตรงนี้ฮะเดินไปนะย้อนไปก็จะเป็นที่ตั้งของชามุกกล้วยทอดนะฮะซึ่งจะเป็นอันซีนถนนที่ ขับรถนะฮะรถจะต้องขับชิดขวาเท่านั้นหนึ่งเดียวของประเทศไทยฮะหาชมยากมาก อ้ายดอกหูกวางดกมากทุกคนดูสิ ดอกหูกวางแต่ดอกทองกวาวเรายังไม่เคยเห็นเลยนะมาที่เนี่ยนี่ไปทุ่งเสี้ยวจะเป็นสีเหลืองฮะทุ่งเสี้ยวที่จะมีโรงเรียนที่พระเจ้าเอ่อเจ้าเมืองเชียงใหม่เจ้าแก้วนวรัตน์นะฮะเป็นเอ่อพระราชทานที่ดินสร้างโรงเรียนที่ทุ่งเสี้ยวทุกคนนะฮะก็จะเป็นรถสีเหลืองไป เขาจะออกได้รถเราจะได้ไปเลย
ไอ้ เอาเลยก็ อืม เคยเจอนะ แต่ว่านี่ แปะ
วัดอุปวัดอุปคุตนะฮะด้านหน้า กำลังผ่านสะพานนวรัตน์นะครับทุกคน
นี่หลังดัง
นี่สะพานนวรัตน์